สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับ แนะนำนะครับสำหรับ vivo ตัวใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น vivo อ่า <coughs> รุ่นอื่นนะครับ สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไป หรือว่าตัวนี้จะเป็น vivo วาย สอง เจ็ด เอส นะครับ รู้หรือไม่นะครับว่าสามารถโคลนแอปได้ตั้ง สิบ แอปนะครับ แล้วก็ ยังมีเพิ่มมาอีกก็คือนะครับ สามารถโคลน massenger ได้นะครับ ปกติจะไม่มีนะครับ ปกติจะไม่มีโคลน massenger นะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ Lazada ไลน์ นะครับ แล้วก็ massenger Netflix Shopee ต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครที่โหลดแอปมานะครับ มีแอปอะไรต่างๆนะครับ ที่มันสามารถโคลนได้มันจะขึ้นบนแถวนี้นะครับ หน้านี้ให้หมดเลยนะครับ สำหรับแอปนะครับที่เข้าข่ายสามารถให้โคลนได้นะครับ เราไปดูวิธีการกันเลยนะครับท่านผู้ชม มาทำได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกเรามาที่ iManager นะครับ ตรงนี้เลยนะครับของอตัวมือถือ vivo นะครับ เราก็กดเข้าไปที่ iManager ได้เลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วกดมากดตรงนี้นะครับ นี่เครื่องมือ Utility นะครับ ตามที่ลูกศรเราชี้อยู่เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ Clone App ได้เลยนะครับอืมตามที่ลูกศรเราเลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็ อยากโคลนแอปอะไรเราก็สามารถเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับอืมบางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาบอกแค่ว่ามันมีมันสามารถโคลนแอปได้เป็นสิบเลยนะครับสำหรับ vivo ตัวใหม่ อีกวิธีหนึ่งก็ไปที่การตั้งค่านะครับ เราออกการตั้งค่าเลยนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับท่านผู้ชม กดไปที่การตั้งค่านะครับหนึ่งครั้ง อ่าเมื่อกดเข้ามาแล้วกดคำว่าแอปนะครับแอปล่าสุดหรือแอปเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ อ่ากดคลิกเข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ อ่าโคลนแอปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่ากดเข้าไป นี่ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับทำได้สองวิธีนะครับอ่าไปที่ iManager แล้วก็การตั้งค่านะครับก็เหมือนกันนะครับ เราจะโคลนแอปไหนก็สามารถเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับอืมอันนี้ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจแล้วนะครับ เวลา เราโคลนแอปก็เปิดสวิตช์นะครับ ก็จะขึ้นบนหน้าจอให้เราอัตโนมัตินะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ